อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็ขออภัยเลยเนาะที่ วันนี้รีวิว เอ้ย ไม่ใช่ดิ อัพเกมเศรษฐี นานนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะที่มาช้านะ เพราะว่า ติดฝนนะครับ พอดีบ้านผมฝนตกนะ พอดีมีธุระข้างนอก แล้วพอผมจะกลับบ้านฝนดันตกอีกครับ ก็เลย นั่งรอที่ร้านเกมอะครับ พอดีเนื่องจากฝนมันตกพอดีตรงร้านเกมอะไรเงี้ย ผมก็เลยแวะนั่งเล่นเกมอะไรสักหน่อยละกันนะครับ พอเล่นไปสักพักอ่ะฝนก็เบาแล้ว ผมก็เลยกลับบ้านนะครับ อ่ะก็มาเรามารีวิวกันเลยนะครับ จี้ที่มาใหม่ในวันนี้นะครับ เป็นจี้ เก่าเล่าใหม่นะครับ ก็คือเป็นจี้ที่อัพเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ ชื่อจี้ว่าแท็กซี่สนามบินเนาะใช่ปะ อ๋อ เป็นชื่อสุดยอดแท็กซี่สนามบินเป็นแบบ S นะครับ ก็ แน่นอนครับ ความสามารถของมันคือหลังจากเที่ยวรอบโลกเนี่ย จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ทอยลูกเต๋าอีกครั้ง ซึ่ง ขอบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงมากนะนะครับ ซึ่งขอบอกว่าถามว่า G Taxi เนี่ยเหมาะสำหรับสายไหน ก็เหมาะแน่นอนครับ ก็ต้องเหมาะสำหรับสายจบเกมไวนะครับ ขอบอกว่าใครที่เล่นใครที่ถนัดสายจบเกมไวเนี่ย ก็แนะนำต้องหาจี้นี้มาให้ได้อะโหแบบจะโหดมากเลยอะนะครับ เพราะว่าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ เปอร์เซ็นต์มันเยอะนะนะครับ ลองไปเทียบกับของเดิมนี้แบบคริสตัลมันกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แท็กซี่แบบคริสตัลนะครับ แต่ผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ถ้าเป็นแบบคริสตัลน่ะ อันนี้มันเป็นแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาแค่ สี่สิบห้า นะครับ ผมหาแบบคริสตัลก่อน นี่นี่นี่แบบคริสตัล แบบคริสตัลผมมีแล้วนะ แบบคริสตัลนี่โอกาสออก ห้าสิบสอง นะครับ ก็เพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เออ เพิ่มมา หกเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีหาทำไงครับ วิธีหาก็ต้องไปดูในอีเวนต์นี่ครับ นี่ อีเวนต์กิจกรรม แล้วก็กิจกรรมไอเทมนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ขอบอกว่าอีเวนต์เนี้ย ตามกระแส เพลง Pen Pineapple เลยนะ ที่ร้องว่า I have a pen อ่ะ โอ้โห จี เอ็ม นี่ เดี๋ยวนี้เล่นอย่างนี้เลยนะ ทันกระแส เพราะว่า ทั้งโลกเนี่ย ใครไม่รู้จักเพลงนี้ถือว่าเชยมากนะ เพลง Pen Pineapple เนี่ยนะครับ ก็มาดูกันครับ นี่ก็จะมีตั๋วสุ่ม Apple Pen นะครับ ก็สิ่งที่ต้องเก็บนะ คือ G Apple กับ G Pen นะครับ Apple กับปากกานั่นแหละนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่ม Pineapple Pen นะครับ ก็ต้องหาสับปะรดก็คือ Pineapple กับ Pen นะครับ อย่างละอันนะครับ ส่วน G Pen Apple Pineapple Pen นี่ครับ ก็คือ เนี่ยครับ ปากกาสับปะรดแล้วก็ Apple นะครับ ก็ต้องหาทั้งสามอย่างครับ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้ตั๋วสุ่ม ไอ้ Pen Apple อะไรเนี่ย มันมันมีโอกาสสุ่มได้อะไร เดี๋ยวประกาศมายัง เอ่อวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่สิบมกราอ่ะประกาศมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อืม จี้วิธีหานะครับ จี้สุดยอดแท็กซี่สนามบิน เอส เอส บวกนะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างคลาส A ขึ้นไปนะครับ แลก Apple and Pen ได้รับตั๋วสุ่ม Apple Pen สุ่มรับวัตถุแห่งแสงสว่าง S อ๋อ นี่ครับ มันจะมีโอกาสได้พวกจี้แสงสว่างอะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ๋อ นี่ครับ ผมรู้แล้ว ไอตั๋วสุ่ม Apple Pen Pen อะไรเนี่ย มันมีโอกาสได้อะไรนี่ เพื่อนๆก็มาอ่านประกาศได้นะ เอ่อ แท็กซี่สุดยอด สุดยอดแท็กซี่สนามบินเดี๋ยวหาก่อนนะ นี่ครับ ก็คือจี้สุดยอดแท็กซี่สนามบินนะครับ วิธีหานะครับ เพื่อนๆต้องแลกตั๋วสุ่ม Pen Apple Pen Apple Pineapple แล้วก็ Pen นะครับ ก็คืออันสุดท้ายเลย ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้จี้สนามเอสุดยอดแท็กซี่สนามบินเนี่ย เพื่อนๆต้องแลกอันนี้ครับ ตั๋วสุ่ม Pen Apple Pineapple Pen นะครับ ก็คือปากกาสับปะรดแล้วก็ Apple นะครับ มันจะสุ่มที่จริงอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าแลกอันนี้มาแล้วมันจะได้เลยนะ มันมันต้องสุ่มอีกนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสสุ่มได้อะไรนะ เดี๋ยวขออ่านประกาศก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สุ่มหนึ่งในสิบเอ็ดครับ โอ้โห ยากอยู่นะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีจี้ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือสุดยอดแท็กซี่สนามบินนะครับ ก็ขอบอกว่าอีเวนต์เนี่ยต้องใช้ดวงนะครับ ต้องใช้ดวงล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตามนี้เลยมันจะมีโอกาสได้จี้อย่างอื่นด้วยนะ ซึ่งขอบอกว่าโอกาสได้ผมว่ายากแน่นอน เพราะว่าตามสไตล์เซิร์ฟไทยอ่ะ มันต้องได้ยากแน่นอนถูกไหมครับ คือ จี เอ็ม มันไม่ให้ง่ายๆหรอกครับ ไอ้พวกจี้อะไรที่มันดีๆอ่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด เดี๋ยวดูจี้ดองก่อนดีว่าผมมีจี้ดองอยู่เหลืออยู่หรือเปล่า อ่ะ มีอยู่นะครับ อ่ะ เปิด ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้ แล้วเพชรประเด็นคือเพชรผมไม่มีแล้วครับ เนี่ย ตามที่เพื่อนๆเห็นภาพเลยครับ เพชรผมหมดไปกับอีเวนต์ไอตัวตัวละครตัวใหม่ที่ผ่านมา ผมยังขาด Dark Soul S อ่ะ Dark Dark ขอบอกว่า Dark Soul S เนี่ยสุ่มได้ยากมาก ขอบอกว่าถ้าเกิดผมแลกไอตัวบัณฑิตสาวฮายอนมาเนี่ย ผมได้ Dark Soul มาเลยนะ เสียดายผมไม่ได้แลกอ่ะ โอ้โห ขอบอกว่า Dark Soul เนี่ย เปิดได้ยากมากนะครับ อ่า ชื่อไม่ขึ้นนะครับ อ่ะดูดิมีอย่างอื่นอีกเปล่า อันนี้มัน A บวกถึง S บวกอ่ะ อันนี้ก็เปิดเปิดไปเล่นๆแล้วนะครับ โอ้ได้ S เอ่อ ดูก่อนนะมีอีกหรือเปล่า เพราะว่าประเด็นคือเพชรผมไม่มีแล้วไงนะครับ เพชรผมหมดไปกับอีเวนต์ตัวละครตัวนั้นแล้วอะนะครับ แม่ตกใจนึกว่าชื่อขึ้น โอ้ น่าจะยากนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดจากคะแนนลัคกี้ครับ ผมมีอยู่หนึ่งแต้ม ไม่ได้ครับ ชื่อไม่ขึ้น โห ถ้าผมมีเพชรนะ ผมจะลองเปิดสักร้อยสองร้อยเพชรอะแต่เสียดายคือเพชรผมไม่มีนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนมีเพชรเยอะ มีทองเยอะก็ลองไปหาละกันเนาะสำหรับตัวละคร เอ้ยไม่ใช่ตัวละครดี จี้สุดยอดแท็กซี่สนามบินนะครับ ซึ่งโอกาสออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครที่เล่นสายจบเกมไวเนี่ย ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะ จี้เนี่ย เพราะว่าโอกาสชนะของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ถ้าเพื่อนๆได้จี้นี้มานะ ขอบอกว่าตัวคุณจะโหดมากนะครับ เพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะนะครับ ก็สายจบเกมไวก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ใช้พวกอะไรอะจี้ ถ้าเกิดคนที่เล่นตัวคอนสแตนตินอะคอนสแตนตินมันจะมีจี้ติดตัวคือคุมเต่าใช่ป่ะ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มทุก สองเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่จี้คุมเต่าไม่แสดงผลนะครับ ส่วนบินด่วนก็โอกาสบินด่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่อะไรอะโครงโครงแท็กซี่ บิน เออ บินด่วนไม่ต้องใส่ โครงแท็กซี่ แล้วก็โครงแท็กซี่ หรือจะใส่ธงแห่งผู้ครอบครองก็ได้นะ เพราะว่าเวลาหลังบินน่ะ มันจะมีโอกาสสร้างแลนด์มาร์คเลยไง ก็ผมนึกได้เท่านี้แหละนะครับ อ่ะ ก็ขอรีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ